สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 13 ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 สตุตการ์ดเปิดบ้านชนะอูนิโอนเบอร์ลิน 3-2 คืนวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 2567 โฮสไตน์คิวแพ้ไลซิก 0-2 แฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับเอาส์บวก 2-2 โบกุ้มแพ้เบรเมน 0-1 บาเยิร์นมิวนิกชนะไฮเดนไฮม์ 4-2 เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านเฉือนชนะซังเปาลี 2-1 มึนเช่นกลัดบักเสมอกับดอร์ทมุนด์ 1-1 วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 วอล์ฟบวกชนะไมน์ 05 4-3 และโฮเฟนไฮม์เสมอกับไฟบวก 1-1 ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 13 ค่ะบาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูงนะคะ 13 นัดชนะ 10 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครมี 33 แต้มค่ะ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่ 2 13 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 27 แต้มนะคะ ขณะที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนอันดับที่ 3 ค่ะ 13 นัดชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้ 1 มีอยู่ 26 แต้มไลซิกอันดับที่ 4 13 นัดมี 24 แต้มวอล์ฟบวกอันดับที่ 5 นะคะมี 21 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 6 คือดอร์ทมุนด์และอันดับที่ 7 คือไฟบวก ขณะที่อันดับที่ 8 คือสตุตการ์ดค่ะมี 20 แต้มนะคะไมล์ 05 อันดับที่ 9 มี 19 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 10 คือเวเดอร์เบรเมน อันดับที่ 11 มึนเช่นกลัดบักมี 18 แต้ม อันดับที่ 12 อูนิโอนเบอร์ลินมี 16 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 13 คือเอาส์บวก อันดับ 14 โฮเฟนไฮม์มี 13 แต้ม อันดับ 15 ซังเปาลีมี 11 แต้ม อันดับ 16 ไฮเดนไฮม์มี 10 แต้ม อันดับ 17 โฮสไตน์คิว 5 แต้มนะคะ และโบกุ้มอันดับที่ 18 มี 2 แต้มค่ะ จากนั้นไปดูตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 13 กันนะคะ แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกค่ะยิงไป 14 ประตู โอมามามูสจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยิงไป 13 ประตู โจนาธานเบอร์คาร์จากไมล์ 05 ยิงไป 10 ประตู ทิมไคดีนส์จากบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักยิงไป 8 ประตู และจามานมูเซียล่าจากบาเยิร์นมิวนิกยิงไป 8 ประตู ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 14 กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 ไฟบวกพบกับวอล์ฟบวกในเวลา 2:30 น.คืนวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 21:30 น.ได้แก่ อูนิโอนเบอร์ลินพบโบคุม ไมน์ 05 พบบาเยิร์นมิวนิก มึนเช่นกลัดบักพบโฮสไตคิว เอาส์บวกพบกับเลเวอร์คูเซน ส่วนซังเปาลีพบกับเบรเมนในเวลา 24:30 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ไฮเดนไฮม์พบกับสตุตการ์ดในเวลา 21:30 น.ดอร์ทมุนด์พบกับโฮเฟนไฮม์ในเวลา 23:30 น.และไลป์ซิกพบกับแฟรงก์เฟิร์ตในเวลา 1:30 น.ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ